นะ อะไรอ่ะ มีแค่นี้เหรอ คืออะไรน้ำมนต์ เฮ้ย น้ำมนต์ อะไรวะ พี่ เหมือนกุมารทองเลยนะ เฮ้ย เจออะไรอีกแล้วอ่ะ พี่
เสื้อคุ้นๆนะ
เสื้อใครวะ เฮ้ย มีเส้นผมด้วย
เสื้อคุ้นๆ
เฮ้ย
ที่น้องโกะ
เหมือนพี่ ผมเสียใจ เฮ้ย น้ำมนต์ มันอยู่เหรอ
อยู่ อยู่ อยู่
ใช่เหรอ ยิง ยิงมัน ป่าแม่งเลย เอ้ย มันแปลงกายตัวใหญ่ขึ้นแบบว่านั่นน่ะ สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอา และพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเสือป่า Channel อีกเช่นเคยนะ และวันนี้ผมก็มากับน้ำมนต์ครับ
สวัสดีครับ ผมน้ำมนต์ครับ
วันนี้เนี่ยผมและน้องน้ำมนต์เนี่ยจะไปตามหาน้องโกะนะ ที่เจ้าสมิงมันอยู่นะครับผม ที่ผมฝังตัวมันไว้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันเนี่ยหลุดไปได้หรือยัง เพราะว่าผมยังไม่ได้ขึ้นมาเลยนะ ผมเนี่ยได้ยินมาจากท่านอาจารย์นะ ท่านอาจารย์ที่ผมเห็นในถ้ำนะครับ บนเขานะ ท่านบอกว่าเจอในนิมิตนะว่าเจ้าสมิงตัวนี้นะมันหลุดไปแล้ว แล้วแถมมันเนี่ยจับเด็กมากินด้วยนะครับหนึ่งคนนะ ไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยคือใครนะพี่ๆนะ ภาวนาอย่าให้เป็นน้องโกะเลยนะพี่ๆนะ ถ้าเป็นน้องโกะนี่ผมไม่รู้เลยนะผมจะทำยังไงนะ น้องโกะเนี่ยไม่มีบุญวาสนากับผมเลยพี่ๆ มาหาผมกี่รอบกี่รอบก็หายตัวไปตลอดเลยนะครับ ไม่เคยได้อยู่กับผมแบบจริงๆ จังๆ เลยนะ มาหนึ่งรอบอยู่แป๊บหนึ่งก็ไป มาแล้วก็อยู่แล้วก็ไปแบบนี้ทุกรอบพี่ๆ ไม่เคยได้อยู่ด้วยกันเลย ผมก็อยากให้น้องโก้เนี่ยมาอยู่กับผมนะ แต่เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะครับพี่ๆนะ เหมือนไม่มีบุญวาสนาด้วยกันเลยนะครับ น้องโก้เนี่ยก่อนจะไปเนี่ยเขาก็บอกกับผมว่าจะขึ้นไปหาท่านอาจารย์ท่านหนึ่งที่เขาศรัทธานะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอาจารย์ท่านที่ผมเจอเมื่อวานนะครับผม ก็วันนี้จะมาตามหาลองดูพี่ๆ เผื่อเจอน้องนะครับ แล้วก็เราจะไปดูที่ฝังของเจ้าสมิงคนนั้นด้วยนะ ที่ผมจะจัดการไปกับเพื่อนเอกนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้มาตัวเปล่านะ เราก็มีอาวุธมาคนละชิ้น
ครับ
นี่ทั้งมีดทั้งหนังสติ๊กนะ มาป้องกันตัวพี่ๆ เราไม่ได้เอามาทำร้ายใคร เอามาป้องกันตัวในป่านะครับผม โอเค ก่อนจะเดินทางไปเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็ฝากเพจเสือป่า Channel ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะพี่ๆนะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดินทางกันเลยครับ ไป โอเคพี่ๆ เราก็เดินทางไปเลยนะ <coughs> น้ำมนต์ เตรียมลูกหินไว้ยัง เก็บลูกหินไว้ด้วย อ๋อ นี่มันเส้นผมเจ้าสมิงมันดู ทิ้งไปเลย เส้นผมเจ้าสมิงมันนะพี่ๆนะ ที่ผมจำได้นะ มันมีรอยไหม้ด้วยตรงนั้นนะ ผมจัดการเผามันแต่มันไม่ตายนะ อาการปวดหลังผมเนี่ยก็ยังไม่หายเลยนะพี่ๆนะก็ยังมีแบบเจ็บจี๊ดอยู่นะครับผมแต่เมื่อวานเนี่ยให้ ท่านอาจารย์เป่าให้ผมแล้วก็นวดให้ผมมันก็หายไปช่วงหนึ่งนะพี่ๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็กลับมาเกิดอาการอีกนะครับผม ไม่รู้ว่า โดนอะไรกันแน่นะ เห็นอาจารย์บอกว่ามีเหมือนมีคนแบบตามผมอยู่อะแล้วก็ขี่คอแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ เฮ้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ใช่อย่างที่อาจารย์เขาบอกหรือเปล่านะพี่ๆนะ น้ำมนต์ กระเป๋าย่ามลูกนี้นะมันคุ้นๆนะ
ของสมิงหรือเปล่า
ใช่เลยของเจ้าสมิงนะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่เจ้าสมิง ตัวนี้แหละ ย่ามของมัน
แต่ยังมันยังไม่ตายเลย
มันตายแล้ววันนั้นพี่จัดการมันอะ แต่ไม่รู้ว่ามันฟื้นมาหรือยังนะพี่ๆนะ อันนี้คือย่ามของมันนะที่ผมจำได้นะสีเนี่ย แต่ผมยังไม่เคยดูเลยว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรนะพี่ๆนะ น้ำมันเอาออกมาดูเอา ออกมาวางตรงนี้ เทดูดิมีอะไรบ้างเนี่ย อะไรใส่สิญเหรอใส่สิญ
เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้อะ
ใส่สิญเอาไว้ทำพิธีนะ อะไรอ่ะ
เนี่ย
มีแค่นี้เหรอ คืออะไรน้ำมนต์ เฮ้ย น้ำมนต์ อะไรวะ พี่เหมือนกุมารทองเลยนะ
ตัวอะไรไม่รู้
ไอตัวนี้บอกว่าที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผม ปวดหลังอะ น้ำมนต์ เหมือนกุมารทองเลยอะ เอาไงดีวะเนี่ยน้ำมนต์ทำลายทิ้งเลยไหม ใช่พี่ๆกุมารทองนะเนี่ย ผมจะจัดการทิ้งเลยนะพี่ๆ ทุบทิ้งเลยนะ น้ำมนต์ถ่ายพี่ดิพี่จะทำลายทิ้ง เพราะว่ามันไม่ดีนะ ผมคิดว่าอาจจะมีส่วนนะพี่ๆนะ ไออาการปวดหลังของผมเนี่ยอาจจะเกิดจากเจ้าสมิงเนี่ยเสกไอเจ้านี่เนี่ย ให้ขี่หลังผมหรือเปล่านะ เป็นไปได้นะครับผมทางที่ดีเนี่ยทำลายทิ้งดีกว่านะ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรด้วยนะ
ไปเลยไปเลย หักไปเลย
หักแล้วนะ
เสียงอะไรไม่รู้
เสียงอะไรนะมัน พี่ ระหว่างผมทุบไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย น้ำมนต์ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ ดังมาจากทางไหนน้ำมนต์
ข้างบนอะ
น่าจะมีส่วนเลยน้ำมนต์ทุบทิ้งให้หมดดีกว่านะ ทางที่ดีทำลายทิ้งดีกว่านะ ปัดหัวก่อนนะ
เสือ ได้ยินอีกแล้ว
ใช่เหรอ แถวไหน
ข้างบนอ่ะ
เสียงยังไง
มันร้องอ่ะ
พี่ๆครับ น้ำมนต์ได้ยินนะ แต่ผมเนี่ยผมไม่ได้ยินนะพี่ๆนะ น้ำมนต์ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเหรอ
ใช่
เราก็ทุบทิ้งให้หมดดีกว่า มันจะได้แบบ <coughs> ทางที่ดีนะทุบทิ้งดีกว่าไง เละหมดแล้ว โอ๊ย ออกมาไม่ได้นะมัน
จริงไหม
พี่ๆเละหมดแล้วนะ ทางที่ดีผมทำลายทิ้งดีกว่านะครับ โอ้ย เรามารอดูอาการว่าวันนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า หลังจากที่ผมทำร้ายเจ้านี่ทิ้งเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะมีส่วนนะเนี่ย ที่ว่าผมเล่นงานเจ้าสมิงเนี่ยแล้วมันเสกอะไรมาหาผม อย่างเงี้ย ผมว่าอาจจะมีส่วนนะ ทิ้งไว้งั้นแหละไป พี่ผมทำร้ายทิ้งไปแล้วนะ กระเป๋ามันก็ไม่มีอะไรนะ มีแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะ <coughs> แล้วก็สายสิญจน์ของมันนะครับผม เรียบร้อยแล้วเราก็ทำลายรูปปั้น โอ้ยรูปปั้นในเจ้ากุมารทิ้งแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะมีส่วนหรือเปล่านะ อย่างที่ผมบอกทำลายทิ้งดีกว่านะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดู <coughs> รอยเนี่ยที่ผมฝังมันไว้นะพี่ๆนะ อยู่ด้านบนนู่น สมมุตินะพี่ๆ ถ้าไอ้เจ้าสมิงนั้นหลุดมาได้นะ ผมจะกำลาบมันแล้วก็จับมันฝังในน้ำเลยนะ ผมเจอสถานที่แล้ว ถ้าเราปราบมันไม่ได้เนี่ยจะเป็นภัยร้ายต่อหมู่บ้านหนักเลยนะ การปวดหลังผมอย่างที่บอกยังไม่หายดีเลยนะ มนไปทางน้ำดีกว่า ทางป่าอันตรายนะ เพราะว่าในป่านะพี่ๆวันนั้นแดงเนี่ยเจองูเห่าตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับผม อยู่แถวในป่าแถวๆนี้แหละนะครับ ผมก็เลยไม่อยากเข้าไปในป่าโซนนี้สักเท่าไหร่นะ งูตัวที่แดงเจอคราวนั้นอาจจะเป็นงูเจ้าที่ก็ได้นะ ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ที่ผมเจอในวิดีโอที่เขาถ่ายนะครับผม พอเราเดินตามน้ำขึ้นมาก็จะมาถึงห้างน้องตั้มแล้วนะ นี่เราก็มาถึงห้างน้องตั้มแล้วนะครับผม ไม่มีคนอยู่เลยนะ
พี่เสือ
เฮ้ย
เสือ
เจออะไรอีกแล้วอะ
เฮ้ย
พี่
เสื้อคุ้นๆนะ
เสื้อใครวะ เฮ้ยมีเส้นผมด้วย
เสื้อคุ้นๆ เฮ้ย
เฮ้ย
ที่น้องโก้
เหมือนเสื้อน้องโก้เลยนะพี่ๆนะ แล้วก็เส้นผมเนี่ยกระจายหมดเฮ้ย น้ำมนต์ เจอร่องรอยเสื้อของ
ไอ้สมิงดอก
สมิงด้วย ตรงนี้เลยพี่ๆที่ผมฝังมันไว้เนี่ยก้อนหินลูกนี้เลย
ใช่นะ
เนี่ยเห็นปะ
อืม เอาจุดเนี้ยเหรอ
เออฝังมันไว้ตรงนี้เลยไง เฮ้ย
เส้นผมน้องโก้ด้วยอะเอ้ย
มีเส้นผมมีเสื้อด้วย
เสื้อน้องโก้อะ
ไม่รู้ว่าใช่เส้นผมน้องโก้เปล่า
ใช่
แต่เสื้อเนี่ยผมจำได้ว่าใช่แน่นอนนะ แล้วก็ผมฝังมันไว้ตรงนี้เลยนะครับผม เฮ้ยไม่แน่อะน้องโก้ผ่านมาทางนี้แล้วเจอมันโดนฝังอยู่แล้วเปิดช่วยมันหรือเปล่าวะ
อาจจะใช่นะ
พี่ๆถ้าน้องโก้ช่วยมันเนี่ยอาจจะโดนมันเล่นงาน กลับเนี่ยผมว่าก็คงเป็นไปได้นะ
ใช่
วิ
ผมดักว่ะ
กับดักเหรอ น้องตั้มมาทำไว้แน่เลยแต่น้องตั้มไม่น่าจะเจอนะ เพราะผมกบฝังมันเกือบมิดเลยนะวันนั้นอะ ผม โอ้โห ถ้าเป็นน้องโก้เนี่ยแย่เลยนะ
ใช่
บางทีเนี่ยน้องโก้ไม่รู้แล้วไปช่วยมันเนี่ย อาจจะโดนมันทำร้ายเอาก็เป็นได้นะพี่ๆนะ อาจจะโดนเจ้าสมิงกินหรือเปล่า
ใช่ พอสมัยมันก็กินเด็กนะพี่เสือนะ
มันกิน แล้วก็เมื่อวานเนี่ย ท่านฤาษีเนี่ยบอกว่าเจ้าสมิงเนี่ยมันหลุดไปแล้วแล้วก็มัน กินเด็กไปเนี่ย ไอ้ที่หลุดเนี่ยคือเรื่องจริงเลยนะมันหลุดไปจริงๆพี่ๆ แต่ว่าที่มันกินเด็กเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่น้องโก้หรือเปล่าเพราะเราเจอแค่เสื้อผ้านะ
มันไม่เจอตัวมันนะ
โห หรือว่าบุญวาสนาน้องโก้จะมาถึงแค่ตรงนี้นะ พี่ๆผมเสียใจ เฮ้ยน้ำมนต์ มันอยู่เหรอ
อยู่
ใช่เหรอยิงยิงมัน ป่าแม่งเลย เอ้ย มันแปลงกายตัวใหญ่ขึ้นแบบว่านั่นน่ะ เฮ้ย ยิงยิงเลยยิงไล่ยิงมัน น้ำมนต์ ไล่ล่ามันให้ได้ แล้วก็เราจะเค้นหาความจริงจากมันให้ได้เลยนะ ไล่ล่ามันน้ำมนต์ไล่ล่ามันเลย ไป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  พี่ ผมไม่ถนัดกับการถือกล้องเลยอะ น้ำมนต์น้ำมนต์ ยิงมันยิงมันพี่จะเข้าไปเอง น้ำมนต์ยิงยิง ยิงลูกก็ตามไป ยิงมันมองไม่เห็น ตรงนี้มายิงตรงนี้มายิงตรงนี้ ยิงมายิงยิง
เสือ เสือ เสือฟันใครไม่รู้
เจอร่องรอยกระดูกด้วยเหรอ
ใช่
ไอ้เจ้าบ้านี่แน่เลย น้ำมันสลบไปแล้ว
ต้องห้ามหรือเปล่า มัดเลยครับ
เอาเข็มขัดมาดีกว่าเอาเข็มขัดตรงนั้นนะ ถือมีดให้พี่ด้วย ระวังมันไว้นะ เอากล้องมาให้พี่ น้ำมนต์จับมันได้ละ นี่
ไอ้บ้านี่แน่
เข็มขัดก็มีประโยชน์อย่างนี้แหละ พี่ๆ มันสลบไปแล้วนะ แต่ผมได้เอาเข็มขัดเนี่ย รัดมือมันไว้อย่างแน่นแล้วนะ รอบนี้ผมจะกำราบมันยังไงดีวะ น้ำมนต์ มันตายยากมากตัวเนี้ย ขยับออกมา ออกมาห่างๆ อย่าไปเข้าใกล้มันเดี๋ยวมันฟื้นขึ้นมามันทำร้ายได้นะ พี่ๆครับ จะเอายังไงกับมันดี ฝังมันเข้าไปเนี่ย ขังมันไว้ในรูหินนั่นไหม นั่นน่ะพี่ๆ
ๆว่า
แล้วก็เอาก้อนหินนะปิดรูให้หมดเลยนะ
เออเอาไหม
นะ
ไป
พี่ๆ ผมคิดออกละ ผมจะขังมันไว้ตรงนี้ก่อนนะ
จะเอาขึ้นปิดให้หมดเลย
ให้มันอดข้าวอดน้ำดูก่อน
ใช่
เราต้องกันคนที่ไม่รู้มาด้วยนะ
กินเด็กเข้าไปแน่ๆเลย
พี่ๆ เดี๋ยวผมและน้ำมนต์เนี่ยช่วยกันยกมันเข้าไปก่อนนะ โอเคพี่ๆ
นะพี่เสือ
ผมและน้องน้ำมนต์เนี่ยก็ได้ยัดมันเข้าไปข้างในแล้วนะ
โอ้ตัวมันอยู่นู่นนะ
ข้างหลังเนี่ยมันมีรูทะลุอยู่นะ แต่รูค่อนข้างเล็กมาก
ใช่
มีก้อนหินเนี่ยบังอยู่นะ เอาเก้าอี้เนี่ยบังไว้ตรงนี้ มือมันก็โดนมัดอยู่ น่าจะหลุดไม่ได้
ใช่
น้ำมนต์ไปตั้งกล้องไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันปิดรูก่อน
ใช่พี่
ไปจัดการก่อนเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องให้ อุ๊ย เอาเก้าอี้บังไว้ตรงนั้นแหละ มันจะได้ออกไม่ได้นะ
ยกไปทางนี้
เอาไงดีวะน้ำมัน กลัวมันฟื้นแล้วมันหลุดมาได้เหรอ
น่าจะไม่ได้มั้งตอนนี้
ตอนนี้มันโดนฝังอยู่ข้างในเนี่ยคือ ทางออกเนี่ยโอกาสรอดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ ได้อยู่นะ แต่ว่า ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ออกไปข้างนอกเนี่ยได้น้อยนะครับ เพราะรูข้างหลังเนี่ยค่อนข้างแคบนะที่พี่ๆเห็นรูกระติดเดียวนะ <coughs> คือมันกลับตัวไม่ได้เพราะมือมันโดนมัดอยู่นะถ้ามันอยู่ข้างในอยู่นะ น้ำมันเอาไม้กันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวผมหาตัดไม้กันนะพี่ๆนะ เอามากันไว้ดีกว่านะ โอเคพี่
มันน่าจะออกไม่ได้รูเนี้ย
ๆน้ำมนต์ปิดรูฝั่งนู้นไปแล้วใช่ไหม
ใช่
น้ำมนต์ปิดรูฝั่งนู้นไปแล้วนะ ผมคิดว่า นี่นะ เอาไม้บังไว้มันก็ออกไม่ได้ออกยากเลยอะ โอเคพี่ คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ ไม้นี่ค่อนข้างท่อนใหญ่นะครับ เปอร์เซ็นต์รอดมันเหลือน้อยแล้วนะเนื่องจากมันโดนมัดด้วยไง น้ำมนต์ พอละ ฝังมันไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขึ้นมาดูมัน ถ้ามันยังหลุดไปได้อีกเนี่ยรอบนี้เนี่ย คือผมจะต้องแบบ ตัดหัวเลยอะน้ำมนต์ ทิ้งเลยนะ แล้วก็ตัวเนี่ยทิ้งคนละฝั่งเลย
มันออกไม่ได้ตัวเนี้ยตอนนี้เนี่ย รู้เรื่องเลย
โอเคพี่ๆและตอนนี้เรา
ถ้าออกได้เนี่ย
ก็ กำหลามมันเรียบร้อยแล้วนะ จะกลัวก็กลัวแต่ว่าน้องตั้มมาตรงนี้แล้วจะเจอมันอะ ผมอยากจะพาแบกมันไปไกลๆเลยนะแต่ตัวมันเนี่ยค่อนข้างหนักนะ
ใช่
น้ำมันฟื้นเปล่าวะ
เฮ้ยคำจะขยับนะ
เฮ้ย มันแกล้งหมอนั่นอะ
เนี่ยเราลองเงียบๆดูก่อน
เออเงียบๆดูก่อน พี่ผมจะรอซุ่มมันดูก่อนนะ พี่ๆครับ มันไม่มีอาการอะไรแล้วนะ
ใช่นะ
แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนมันขยับนะน้ำมันนะ
ใช่ขามันจะขยับดิ้นไปมานะ
พอเอาอาวุธมาได้เนี่ยเราก็ พี่ๆรูมันโดนปิดหมดเลยนะตอนนี้
มา เฮ้ย
เฮ้ยมันฟื้นเหรอ มันฟื้นน้ำมัน
เสือมานี่มานี่
มันฟื้นแต่มันขยับไม่ได้อะน้ำมนต์
จะ
ดูพี่ๆน้ำมนต์บังกับท่อนไม้ไว้หมดเลยนะ
จะ
ยิงน้ำมนต์ยิง ยิงให้มันเงียบเลย โดนโดนโดน โดน พี่ มันขยับตัวไม่ได้แล้วนะ มันได้แต่ร้องอยู่ข้างในนะครับผม น้ำมนต์ ออกมา มันนิ่งไปแล้ว มันนิ่งไปอีกแล้ว เรียบร้อยพี่ๆ รอบนี้นะ โอเคพี่ๆ เราก็กลับมาถึงยังจุดที่เราเจอร่องรอยเสื้อของเจ้าโก๊ะนะ แต่ว่าเราไม่เจอตัวน้องโก๊ะเลยนะครับ <coughs> ไอ้เจ้าสมิงตัวเมื่อกี้เนี่ยเราคุยกับมันไม่รู้เรื่องเลยนะ <coughs> สื่อสารกับมันไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าน้องโก๊ะเนี่ยจะเป็นตายร้ายดียังไงนะตอนนี้ ผมภาวนาอยากให้น้องโก๊ะเนี่ยได้รับอันตรายจากมันเลยนะ น้องตั้มปลูกอะไรก็ไม่รู้พี่ๆ เต็มเลย เหมือนเขาปลูกพวกผักพวกผลไม้อะไรหรือเปล่า ตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือน้องโก๊ะนะ โอ้ย ไม่รู้ว่าน้องโก๊ะจะยังอยู่หรือเปล่า เราก็ได้เก็บเสื้อผ้าตัวอย่างของน้องโก๊ะมาแล้วนะ และผมคิดว่าเนี่ยพี่ๆ ผมจะเอาเสื้อตัวนี้เนี่ยไปถามกับท่านอาจารย์ลองดูนะว่าน้องโก๊ะเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ผมจะเอาไปให้ท่านอาจารย์ลองดู ถ้ามีเสื้อผ้าหรืออะไรของน้องโก๊ะเนี่ยก็อาจจะช่วย อาจจะมีเบาะแสของน้องโก๊ะได้นะ เพราะว่าอาจารย์ท่านนี้เนี่ยเขาเห็นนิมิตนะพี่ๆ นะ เขาเห็นล่วงหน้าเห็นอนาคต เขาเนี่ยเหมือนแบบผู้มีวิชานะครับ ผมสังเกตดูละ <coughs> ตอนนี้เราก็จะลงไปแล้วพี่ๆ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะ โอเคพี่ๆ เราก็กลับมาถึงยังข้างล่างแล้วนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่รู้เบาะแสของเจ้าโก๊ะนะครับพี่ๆ ผมเนี่ยจะลองไปปรึกษากับท่านอาจารย์ ที่ผมเจอเมื่อวานลองดูนะ ลองให้ท่านเนี่ยลองดูนิมิตให้เจ้าโก๊ะ เรามีเสื้อของน้องโก๊ะแค่ตัวเดียวนะ จะเป็นเบาะแสอะไรช่วยได้หรือเปล่านะ จะให้ท่านอาจารย์ดูให้นะครับ ถ้าได้ยินข่าวยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตนะพี่ๆ นะ ผมจะเดินทางกลับแล้ว ส่วนเจ้าสมิงเนี่ย ตอนนี้มันโดนปิดตาอยู่ในถ้ำนะครับ มันน่าจะหลุดยากนะรอบนี้ ถ้าไม่มีคนเจอก่อนนะ แต่เด็กคนที่มันกินไปเนี่ย ผมยังไม่รู้นะว่าคือใครนะพี่ๆ นะ ก็ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องๆ ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ก็ไว้พบกัน EP หน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ